หูฟัง True Wireless ถือเป็นอีกหนึ่ง device นะครับสำหรับผู้ใช้สมาร์ทโฟนรวมไปถึงแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นหูฟังที่ใช้ง่ายสะดวกสามารถใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเกะกะสายนะครับที่สำคัญก็คือมีให้เลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายราคานะครับตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นบาทอย่างตัวหูฟังที่ทีมงานจะมาแนะนำในวันนี้นะครับขอตั้งใจอ่านชื่อรุ่นชัดๆหนึ่งครั้ง Sony WF-1000X Mark โฟร์ นะครับเป็นหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่จากทาง Sony นะครับที่พัฒนาขึ้นมาจากตัว Mark สาม ผมขอเรียกสั้นๆว่าตัว Mark โฟร์ แล้วกันนะครับ Mark โฟร์ Mark สี่ เอ็ม สี่ นะครับก็คือผมเรียกขอเรียก Mark โฟร์ แล้วกันนะครับเป็นหูฟังที่ทาง Sony พัฒนาขึ้นมาใหม่เป็นรุ่นล่าสุดนะครับด้วยจุดเด่นของมันที่เล็กกระทัดรัดมากขึ้นฟีเจอร์มากขึ้นนะครับรวมไปถึงออปชันต่างๆที่ Sony เรียกได้ว่าจัดเต็มที่สุดเพราะว่ามันต่างจากตัว Mark สาม กว่า สอง ปีด้วยกันนะครับ อันนี้หูฟัง อันนี้กล่องนะครับ ผมขอ represent ตัวกล่องก่อนละกัน เพราะว่ากล่องเนี่ยทาง Sony บอกว่าเป็นกล่องรักโลกนะครับ เพราะว่าไม่ใช่พลาสติกหรือว่าเป็นกระดาษเงาแล้ว แต่ว่าเป็นกล่องแบบภาษาบ้านเราเรียกชั้นอ้อยแล้วกันนะครับ ก็คือเอากล่องที่เป็นชั้นอ้อยเปลือกไม้ต่างๆมาผสมทำเป็นกระดาษ ในกล่องก็จะมีตัวจุกหูฟังนะครับ เปลี่ยนนะครับ สาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี เอ นะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ อันนี้ก็ธรรมดาเบสิกนะครับ จะเห็นว่ากล่องตัว Mark โฟร์ เนี่ยเล็กกว่ารุ่นเดิมนะครับทาง Sony วัดขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่าเล็กมาก ผมขอเทียบกับตัว แปดร้อย นะครับ ดีไซน์เหมือนตัว Mark สาม เกือบทุกอย่างนะครับ จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกัน แต่ Mark สาม จริงๆมันจะยาวกว่า จุดด้อยของ Mark สาม อีกอย่างหนึ่งก็คือข้างล่างครับ มันตั้งไม่ได้ ตัว Mark โฟร์ ตั้งได้แล้วนะครับ อ่ะ นี่เทียบง่ายๆครับ Mark สาม นี่คือข้อจำกัดมันเยอะมากครับ กล่องใหญ่ตั้งก็ไม่ได้ แต่ตัว Mark โฟร์ เนี่ยกล่องกระทัดรัดลงเล็กลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งได้นะครับ ฐานรองรับ wireless charge ด้วยตัวที่ทีมงานได้ทดสอบจะเป็นสีเงินนะครับ วัสดุตัวนี้จะเป็นผิวเรียบๆนะครับ ไม่ได้เป็นวัสดุมันเงาเหมือนในตัว Mark สาม ข้อดีของมันก็คือเป็นรอยยากนะครับ อันนี้ทีมงานไม่ได้ใส่กล่องเคสใดๆนะครับ ใส่เพียวๆเนี่ยใช้มาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ไม่มีรอยอะไรให้เห็นนะครับ หรือมันเป็นรอยหรือไม่เห็นก็ไม่รู้นะ ตัวด้านหลังก็มีพอร์ตชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ข้างล่างรองรับ wireless charge ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟแสดงสถานะเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นมาหน้าตัวฝาเคสนะครับ พัฒนาขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกัน รุ่นเก่านะครับ เวลาเราเปิดเงี้ย แล้วมันก็ชอบปิดไปเองเนี่ยเงี้ย แต่รุ่น Mark โฟร์ จะเปิดเป็นสองขยักนะครับ อันนี้ แล้วก็ อ่า อันเนี้ยเป็นสองขยักแล้ว เพราะรุ่นเก่าแม่งคือเปิดปุ๊บปิดปั๊บเลยอ่ะ ไม่เหมือนเหมือนไม่อยากให้ใช้ ตัวหูฟังนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่า Sony พัฒนาขึ้นมาใหม่หมดเลย หูฟังทาง Sony เรียกได้ว่าปรับเรื่องของ economy นะครับ ให้มันรองรับกับรูหูใช้คำว่ารูหูนะครับ เพราะของเก่าเนี่ยดูดีไซน์อวกาศแล้วมันชอบมีอะไรยื่นออกมา ที่สำคัญก็คือใส่แล้วเจ็บหูนะครับ แต่ตัวเนี้ย Sony ดีไซน์มาใส่แล้วไม่เจ็บหูแน่นอนครับ การันตี อันนี้ทีมงานก็ใช้มาแล้วเช่นเดียวกันประมาณหนึ่งสัปดาห์แม่เหล็กแน่นด้วยนะ การใส่การเก็บก็ไม่ยากครับก็เนี่ย ง่ายมาก เล่นได้ทั้งวันอะ ทำไมไม่พังก่อนนะ <laughs> ดีไซน์หูฟังนะครับ ดีไซน์เนี่ยกระทัดรัดลงกว่าเดิมเล็กน้อย แต่ว่าดีไซน์ให้เหมาะสมกับรูหูฟังมากขึ้นอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ด้านหลังผมขอเลือกฝั่งเดียวแล้วกันอ่ะด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดทัชที่ใหญ่ขึ้น รุ่นเดิมเนี่ยจะเล็กกว่านี้ประมาณ พอสมควรนะครับ เล็กกว่าพอสมควร แต่อันนี้ก็คือจุดนี้จะเป็นจุดสัมผัสนะครับ ตรงนี้จะเป็นไมค์ สำหรับการตัดเสียงรบกวนนะไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ จะมีด้านนี้กับด้านในนี่นี่จุดเป็น back กับ forward นะครับ เอาง่ายว่าเป็นตัวรับเสียงจากภายนอกสองฝั่งเพื่อตัดเสียงรบกวนนะครับทำให้รุ่นนี้เป็นหูฟังตัดเสียงรบกวนที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในตอนนี้นะครับ ทีมงานทดสอบแล้วนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ที่สำหรับใช้คำว่าเป็นตัวเล่นหยุดเพลงแล้วกันเมื่อเราถอดหูฟังออกนะครับ ตัวเพลงก็จะหยุดหรือถ้าเราคุยโทรศัพท์อยู่ก็จะเป็นการวางสายนะครับ และเมื่อเราใส่อีกครั้งหนึ่งเพลงก็จะเล่นต่อโดยอัตโนมัตินะครับผม ตัวจุกหูฟังนะครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทาง Sony พัฒนาให้ Mark โฟร์ นะครับก็คือตัวจุกหูฟังเป็นแบบโพลียูรีเทนนะครับไม่ใช่เป็นจุกยางเหมือนเดิมแล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถบีบแล้วก็คืนรูปเองได้โดยอัตโนมัติ นึกง่ายๆหลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่าโพลียูรีเทนมันมันคือวัสดุที่เราใช้กันยังไง นึกถึงจุกเวลาเราขึ้นเครื่องบินก็ได้จุกสีส้มๆที่เราขึ้นเครื่องบินจะมีแจกให้ อันนั้นคือโพลียูรีเทนครับ เวลาใส่เข้าไปเนี่ย มันอาจจะแบบไม่สะดวกนิดนึง แต่ว่าสักพักเนี่ยมันจะขยายตัวทำให้หูฟังตัวเนี้ยแม้จะไม่เปิดฟังก์ชันตัดเสียงรบกวน มันก็สามารถเก็บเสียงได้ดีประมาณหนึ่งด้วยตัวหูฟัง ตัวจุกหูฟังของโพลียูรีเทนนี่เองครับผม การใส่นะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปตรงๆเนี้ย มันจะไม่แน่น เนี่ยเดี๋ยวสักพักก็หลุดนะครับ ในการใส่นะครับให้ดันเข้าไปนี่ นะอ่าใส่เข้าไปแล้วก็บิดนิดนึง อ่า เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ มันใส่สบายมากๆทีมงานลองใส่ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ลองวิ่งขำๆนะครับ ลองออกกำลังรวมไปถึงการใช้งานต่างๆ ก็ไม่ร่วงหลุดง่ายๆนะครับ รุ่นเก่าเนี่ยจะค่อนข้างต้านลม รุ่นนี้ไม่ต้านลมแล้ว แต่ก็ ไม่หลุดแน่นอน <laughs> นะครับ แน่นหนา แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ กันน้ำเสียที เพราะรุ่นเก่าไม่กันน้ำนะครับ แต่ตัวนี้กันน้ำรองมาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ กันละอองน้ำได้ กันละอองฝนได้ แต่ว่าไม่ถึงกับใส่เพื่อไปว่ายน้ำได้ขนาดนั้นนะครับ มันก็เวอร์ไปนะจริง จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนั่นเอง หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามีตัดเสียงรบกวนกับไม่มีต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวผมขอแตะให้ดู เปิด ผมขอปิดฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนให้ดูก่อนแล้วกันครับว่าเป็นยังไง อ่า เป็นไงครับ อันนี้เป็นฟังเป็นไมค์มาตรฐานของหูฟัง True Wireless ทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีตัดเสียงรบกวนนะครับ จะเห็นว่ามีเสียงเข้ามานะครับ ถ้าเราเดินผ่านนกนกก็จะมีเข้ามา เดี๋ยวตากล้องตบมือหน่อยเด้อ อ่า นะครับ มันจะได้ยินเสียงเข้ามา ผมเชื่อว่าใครตั้งใจฟังก็ได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อนของไอ้ไอ้ไฟนี่นะครับ เสียงพูดก็จะไม่ได้ได้ยินไม่ชัดนะครับ แม่งจะดังเข้ามาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปิดอยากได้ยินเสียงที่คมชัดเราก็ต้องเปิด volume ไปดังที่สุด แล้วพอดังสุดๆบ่อยๆนานๆหูก็พังนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนก่อน อ่ะเนี่ยครับ อันนี้ก็จะกลับมาที่ไมค์อันนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ยินเสียงผมที่ชัดเจนขึ้น เสียงรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ตกลงตากล้องตบมือก็จะไม่ได้ยิน อ่ะตบตบหน่อย อ่ะก็จะอาจจะได้ยินแต่เบานะครับ ก็จะได้ยินเสียงภาพเสียงของไมค์เนี่ยชัด ก็คือเป็นการจำลองว่าเราเปิด ตัวตัดเสียงรบกวนแล้ว เราจะช่วยให้สุขภาพหูดีขึ้นนะครับ เราเปิด volume น้อยลง แล้วก็จะได้ยินเสียงรายละเอียดเสียงดีขึ้นนะครับ ไม่ต้องทนฟังกับ เพื่อนร่วมงานที่ชอบนินทาอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จำลองให้ดูนะครับ หลายคนน่าจะเข้าใจหลักการในการตัดเสียงรบกวนมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนั้นนะครับ มันมีฟังก์ชันเด็ดๆหลายอย่าง เช่น แอล ดี เอ ซี นะครับ แอล ดี เอ ซี เนี่ยก็คือเหมือนการเชื่อมต่อหูฟังแบบคล้ายๆสายนะครับ ให้คุณภาพเสียงที่ใกล้เคียงกับการต่อสายนะครับ แต่ว่าเป็นหูฟังบลูทูธสำคัญก็คือรองรับแค่ Android เท่านั้น สามารถเข้าไปเปิดในตัวของซอฟต์แวร์ Android ได้ นั่นถือเป็นจุดเด่นของตัวนี้ นอกจากนั้นยังมีฟังก์ชัน Adaptive Sound Control สมมติว่าเราเดินริมถนนแล้วเราต้องการให้มีเสียงภายนอกเข้ามาบ้าง เพื่อป้องกันอันตราย สมมติมอไซค์เฉี่ยว มอไซค์บ้านเราแม่งชอบวิ่งบนฟุตบาท บางทีเราใส่หูฟังเมื่อตัดเสียงรบกวนดีเกินไม่เห็นมอไซค์นะครับแม่งชนเราเลย เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยในการที่ดึงเสียงภายนอกเข้ามาเป็นบางส่วนนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ Speak to Chat ฟังก์ชันนี้จะตรวจจับเสียงการพูดของเรานะครับ เมื่อเราพูดขึ้นมาเนี่ยตัวหูฟังจะ pause เพลง หยุดเพลง แล้วก็ ปิดฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนนะครับ เพื่อให้เราสามารถคุยกับผู้สนทนาได้ สมมุติมีเพื่อนมาเดินเข้ามาเราอยากคุยกับเขาเราก็พูดไปเลยนะครับ ตัวหูฟังก็ตัดเสียงอัตโนมัติเลย อันนี้ก็ถือเป็นฟังก์ชันเด็ดอย่างหนึ่งแต่สมมุติเรากระแอมมันก็ตัดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องลองปรับ custom ดู มันสามารถปรับได้นะครับ เปิดปิดได้หรือว่าปรับเรื่องของ detail ได้ เมื่อเราพูดจบเสียงมันก็จะกลับเข้ามาอัตโนมัติ นอกจากนั้นนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของทาง Sony ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark โฟร์ ตัวนี้ก็คือไมโครโฟนที่พัฒนาดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างมากเลยนะครับ รุ่นเดิมเนี่ย มันดูดเสียงรอบข้างมาหมดเลย แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะ ดูดเสียงเฉพาะเสียงที่พูด แล้วก็ไม่ดูดเสียงรอบข้างเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมทีมงานทดสอบให้ดูนะครับ และนี่คือเสียงไมค์ของ Sony ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark โฟร์ นะครับ คุณภาพเสียงเป็นไงบ้างครับ เท่าที่ลองฟังผมบอกเลยว่าเสียงพูดชัดเจนมากขึ้น ผมคุยกับแฟนแล้วไม่โดนด่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเสียงจากไมโครโฟน ดับเบิลยู หนึ่งพัน X Mark โฟร์ ตัวนี้ครับ ในส่วนของคุณภาพเสียง Sony WF พัน X Mark โฟร์ นะครับ คุณภาพเสียงผมบอกเลยว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่เสียงดีมากๆนะครับ เสียงยังฟังสบายนะครับ มีเบสเข้ามาเป็นลูกๆนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับดังจนรบกวนเกินไป เสียงร้องเสียงดนตรีต่างๆ คมชัดเป็นอย่างดีนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครต้องการหูฟังที่อรรถประโยชน์แล้วกันนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ เสียงดี ภาพรวมผมว่าตัวนี้ถือว่า perfect เลยนะครับ ตัวของมันเนี่ยการตัดเสียงรบกวนก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ สามารถปิดเปิดได้จากทั้งซอฟต์แวร์ แล้วก็หูฟังด้านซ้าย หูฟังด้านซ้ายจะเป็นเรื่องของ control เรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเพลงหยุดเพลงต่างๆ เช่นแตะครั้งหนึ่งเล่นเพลง แตะอีกครั้งหนึ่งหยุดเพลงนะครับ รวมไปถึงการรับสายก็สามารถแตะได้ กดค้างเล่นเพลงถัดไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับ ผมบอกเลยว่าตัว Touch เนี่ยดีกว่ารุ่นเก่ามากๆนะครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของ แอล ดี เอ ซี เข้ามานะครับ เพิ่มคุณภาพเสียง การเล่นเกมนะครับ ทีมงานลองเล่นกับ พับจี เล่นกับพวก อาร์ โอ วี นะครับ เสียง delay น้อยมากๆ ต้องจับต้องตั้งใจจับผิดถึงจะรู้สึกได้ว่าเสียงมัน delay แต่ถ้าเราฟังแล้วเพื่อการเล่นเกมเพื่ออรรถรสในการเล่นเกมเนี่ยผมสามารถตอบสนองได้เป็นอย่างดี delay น้อยมาก ในส่วนของการฟังเพลงดูหนัง ผมบอกเลยว่าแทบไม่รู้สึกถึงความ delay นะครับ อาจจะมีบ้างแหละ แต่ถามว่าสามารถฟังได้โดยที่ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจกันผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นหูฟังครบเครื่องสำหรับการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมก็ได้นะครับตัดเสียงรบกวนก็ได้ มีอะไรอีกอะโอ้ฟังก์ชันมันเยอะจริงๆอะก่อนพูดในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับขอแนะนำแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่แม่งอึดจริงๆนะครับ ตัวหูฟังมี แปด ชั่วโมง และที่กล่องอีก สิบหก ชั่วโมง รวมเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และยังมีฟังก์ชันชาร์จ ห้า นาทีใช้ได้ หนึ่ง ชั่วโมงด้วย อันนี้ขอเสริมนิดนึงนะ กันลืมกันลืม ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ เริ่มต้นเนี่ยจริงๆตัวซอฟต์แวร์จะมีให้เช็คขนาดของรูหูฟังก่อนนะครับ เพราะว่าหูฟังเนี่ยมีให้มาทั้งหมด สาม ไซส์ ตัวซอฟต์แวร์จะมีให้เช็คก่อนเวลาเราเข้ามาปรับตั้งค่าของหูฟัง Sony WF พัน X Mark โฟร์ ครั้งแรก มันจะมีให้เช็คก่อนนะครับ อันนี้ก็เพิ่มไปนิดนึง ในส่วนของซอฟต์แวร์หลักๆนะครับ จะมีตัวของหน้าตาที่เป็นตัวหูฟังนะครับ ความจุแบตเตอรี่นะครับ ทั้งหูฟังซ้ายขวาและตัวกล่องนะครับ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมงานชาร์จไม่เรียบร้อย แล้วก็จะมี playlist ที่เพลงที่เราฟังไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ในส่วนของเมนู เฮดโฟน แล้วก็เมนู Information ก็จะเป็นเรื่องของ Status Update ต่างๆ เราสามารถ backup ซอฟต์แวร์การตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ Active Sound Control อ่า นี่ถือเป็นฟังก์ชันไฮไลท์หลักของ Sony ตัวนี้เลยนะครับ Active Sound Control ก็คือฟังก์ชันที่มันจะเช็คเราว่าเราเดินนั่งหรืออยู่ตรงไหนของโลกนะครับ เพราะมันสามารถเช็คจาก จี พี เอส ได้นะครับ อ่า สมมติตอนนี้มัน detect จากการ staying เรานั่งอยู่เฉยๆนะครับ เมนูนั่งมันก็จะเปิด noise cancelling เต็มที่ เราสามารถปรับได้นะครับว่า staying เราอยากให้มี ambient sound ต่างๆ ขนาดไหนนะครับ สามารถปรับระดับ level ได้เนี่ยเนี่ยครับ จะมีเมนูตรงนี้ถ้าเรายิ่งเยอะมันจะยิ่งดูดเสียงข้างนอกเข้ามานะครับ อ่า หรือเราอยู่บนรถเนี่ย มันจะเป็น noise cancelling ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันเด็ดของทาง Sony เลย ในส่วนของ Sound นะครับ อันนี้ก็ Ambient Sound Control Speak to Chat อย่างที่บอกครับว่าเราสามารถเปิดได้สมมติเราพูดเนี่ยตัวเพลงก็จะหยุดเล่นโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้เราคุยกับผู้สนทนาได้ สรุปส่งท้ายนะครับสำหรับ <coughs> ขอตั้งใจทวนชื่อรุ่นอีกทีหนึง Sony WF พัน X Mark โฟร์ นะครับ เป็นหูฟังที่ครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับทุกการใช้งานไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมโดยเฉพาะการฟังเพลงเนี่ยสุดยอดมากๆ การตัดเสียงรบกวนสามารถตัดเสียงได้เป็นอย่างดี ทีมงานลองใช้ริมถนนนะครับลองเดินแล้วเนี่ยเสียงข้างนอกเข้ามาน้อยมากๆ ส่วนหนึ่งนอกจากเรื่องของฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนที่ดีมากๆแล้ว ก็คือจุกหูฟังที่ใช้โพลียูรีเทนสามารถใส่เข้าไปแล้วเนี่ยชิดสนิทหูมากกว่าจุกยางทั่วไปนะครับนอกจากจะมีพวก Adaptive Sound Control แอล ดี เอ ซี แล้วก็รวมถึงฟังก์ชันต่างๆ ผมบอกเลยว่าจัดจ้านนี้ย่านนี้ในราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับผมนะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าหูฟังบางแบรนด์ตอนนี้ True Wireless ดีๆ ก็คือทะลุหมื่นไปแล้ว ไม่ก็ถูกไปเลยนะครับ ถ้าต้องการ balance หูฟังที่มีคุณภาพดี ตัดเสียงรบกวนได้ Sony WF พัน X Mark โฟร์ คือคำตอบครับ สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ หลายคนอาจจะคิดว่าอวยนะครับ เอาจริงๆ จุดด้อยของตัว Mark โฟร์ ก็มีก็คือเรื่องของวัสดุนะครับ มันเป็นรอยน้อย แต่มันก็ดูไม่หรูหรานะครับ สอง ก็คือเรื่องของราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หลายคนอาจจะมองว่าแพง แต่ถ้ามองเรื่องของตัดเสียงรบกวนดีๆ ผมว่าตัวเนี้ยครบเครื่องจริงๆนะ